สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ ก็คือกรมอุตสาหกรรมนะคะ เตรียมของงบชดเชยชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดงดเผา เหมือนเดิมนะคะที่ 69 บาทต่อตันอ้อย ลั่นเป้าลดเหลือ 10% ให้ได้ ขณะที่ชาวไร่อ้อยโอดต้นทุนพุ่ง ต้องเพิ่มค่าแรงงานให้คนตัดอ้อยด้วยนะคะ แถมค่าจ้างรถตัดอีกด้วย แต่ก็ไม่ทำก็ไม่ได้ ซึ่งนโยบายรัฐบาลเด็ดขาด ถ้าใครเผาไม่รับเข้าหีบ แถมรอคิวยาว 7 วัน ชี้แนวโน้มผลผลิตปี 68/69 น่าจะถึง 97 ล้านตัน ฝนดีเกษตรกรหันปลูกเพิ่ม แม้ราคาน้ำตาลโลกจะร่วงต่ำสุดในรอบ 17 ปีนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ ซึ่งปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยว่าสำหรับฤดูการผลิตของอ้อยปี 68/69 กระทรวงอุตสาหกรรมตั้งเป้านะคะ ให้มีการเผาอ้อย เพื่อที่จะส่งนะคะเข้าหีบในช่วงเปิดหีบอ้อยก็คือเดือนธันวาคม 68 ต้องต่ำกว่า 14% นะคะ ซึ่งต้องต่ำกว่าปีที่ผ่านมา และก็ทางกระทรวงอุตสาหกรรมจะตั้งเป้านะคะ ให้มีอัตราที่ลดลงเรื่อยๆทุกปีค่ะ แม้ว่าจะต้องใช้เวลาที่จะให้เป็นอ้อยสดทั้ง 100% หรือว่าเหลืออ้อยเผาเป็นศูนย์คงจะยาก แต่นโยบายในเรื่องนี้นะคะ ยังคงจำเป็นต้องทำ แม้ว่าการเผาอ้อยจะไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 ก็ตามค่ะ โรงงานน้ำตาลและก็ชาวไร่อ้อยก็ยินดีที่จะปฏิบัติตามนโยบายของรัฐนะคะ เพื่อลดปัญหามลพิษทางอากาศให้ได้มากที่สุดสำหรับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของประเทศไทย ในขณะนี้นะคะยังคงเป็นที่ยอมรับในตลาดโลก และยังคงเป็นประเทศที่ส่งออกน้ำตาลอันดับ 2 ของโลกด้วย ดังนั้นนโยบายที่ภาครัฐกำหนดนะคะจะต้องทำให้อุตสาหกรรมน้ำตาลไทยของประเทศไทยเติบโต ด้วยการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ใช้ศักยภาพที่มีอยู่อย่างเต็มที่ และก็ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย และพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไปพร้อมๆกันค่ะ กับความรับผิดชอบต่อสังคมและก็สิ่งแวดล้อม ซึ่งเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือว่าสอนนะคะ ก็ได้มีการกล่าวว่าในฤดูกาลปีนี้สอนหารือโรงงานน้ำตาลและก็ชาวไร่อ้อยถึงแนวโน้มในการเผาอ้อยให้ได้ตามสัดส่วนที่ต่ำลง ซึ่งปี 67/68 อ้อยเผาอยู่ที่ 14.86% เท่านั้นค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ยืนยันว่าสามารถทำได้ แต่ภาครัฐจะต้องช่วยเหลือในส่วนของเงินชดเชย เช่นเดียวกับปีที่แล้วนะคะ หรือมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย เกี่ยวกับอ้อยสดคุณภาพดีค่ะ ยืนยันว่าปีนี้ชาวไร่อ้อยจะได้เงินชดเชย จากการตัดอ้อยสดอีกแน่นอน แต่อาจจะมีมิติที่เพิ่มเข้ามา ว่านอกจากจะต้องเป็นอ้อยสด 100%แล้ว การขายใบอ้อยให้โรงงานน้ำตาลเพื่อผลิตไฟฟ้า และส่งเงินเข้ากองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย แล้วก็มีการแบ่งเงินจากการขายใบอ้อยมาช่วยเกษตรกร สนับสนุนเครื่องจักรกลนะคะ ก็คือเครื่องจักรตัดอ้อย เพื่อให้การเผาอ้อยต้องลดลงให้เหลือ 10% หรือว่าลดลงไปอีกนั่นเองค่ะ